อัปเดตไปก่อน อัปเดต แก้วมังกรที่เพาะจากเมล็ดนะจ๊ะทุกคน สวัสดียัง สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ <laughs> ลืมลืม หลงแล้วหลงหลงหลงลืมแล้วเท่าแล้ว ต้องรีบอัดไว้ก่อนนะเนี่ยอันนี้เป็น เอ่อ เมล็ดพันธุ์ที่เขางอกมานะ เออของเราก็งอกดีดีนะ เป็นเมล็ดพันธุ์ของแก้วมังกรที่เพาะจากเมล็ด อันนี้ของสาวสาวน้อยทำสวนนะกิ่งกิ่งของ สาวน้อยทำสวนนี่ แก้วมังกร ที่ตัดมาแล้วทิ่ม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  นึกถึงตอนสมัยที่สาวน้อยทำสวนเขาส่งแก้วมังกรมาให้เรายังไม่เคยปลูกไงแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการปลูกแก้วมังกรใช่ป่ะสาวน้อยเขาส่งมาให้เราก็ทิ่มผิดผิดถูกถูก <laughs> ทิ่มหัวทิ่มคือคนคนละ คนละฝั่ง มันต้องเป็นฝั่งที่เขาติดรากเข้าใจป่ะแต่เราไม่รู้ สาวทิ่มยังไงมันก็ไม่งอกไม่ติดเลยสาวน้อยส่งมาให้อีกรอบนึงสาวน้อยต้องเขียนไปด้วยอันนี้หัวนี่ท้าย <laughs> ใครเอ่อชอบฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ไปติดต่อซื้อขายเอ่ออยากซื้อขายต้นไม้ต้นพืชไปติดตามที่ช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะ ยิ่งคนที่ชอบฟังเพลงเพราะๆยิ่งต้องไปกดติดตามได้ พวกเราเนี่ยเป็นนักร้อง เอ่อ <laughs> นักร้องประจำช่อง <laughs> คือเป็นกลุ่มที่ เอ่อทำสวนปลูกผักทำเกษตรอินทรีย์และชอบร้องเพลงไงเออเหมือนน้องหนวดอะช่องเดโชสุขอินมอมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ เอ่อใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยเด้อนั่นแหละไปหาซื้อติดต่อซื้อหมอนซื้อมะเดื่อซื้อพืชผักต่างๆ บอนสีไม้ด่างพืชมงคลได้ที่ช่อง น้องหนวดเดโชสุขอิน พวกเราเนี่ยสามคนเนี่ยชอบร้องเพลง เพราะฉะนั้นคนไหนที่ไม่ชอบฟังเพลงก็เลื่อนได้ มันมีด้วยเหรอคนที่ไม่ชอบฟังเพลงอ่ะ ฮะมันมีเหรอ มีไหม แบบคนไม่ชอบฟังเพลงเลยแหละ เออ บางทีเขาเข้ามาบ่นเราไง คือเราชอบร้องเพลง <laughs> เออเขาก็มาบ่นเอ้ย จะรีบทำอะไรก็ทำจะมาร้องเพลงอยู่ได้อะไรเงี้ย อันนี้เราก็เข้าใจว่า ถ้าคนไม่ชอบมันก็คือไม่ชอบแต่มันก็แปลกใจนะเขาไม่มีดนตรีในหัวใจบ้างหรือไร หรือว่าหงุดหงิดอะไรมา <laughs> เออ ก็เลยแบบว่า บ่นเราไง เราถึงบอกถ้าไม่ชอบก็ไปช่องอื่นเพราะพวกเราสามคนที่ชอบร้องเพลง พอร้องเพลงแล้วมันทำให้ คลายเครียด คือเราจะ เอ่อมีวิธี คลายเครียดด้วยการร้องเพลงอ่ะ พวกเราสามคนมีคุณสมบัติที่ดี การเป็นนักร้อง เพราะออกเสียงอักขระ รอเรือควบกล้ำชัดเจนเว้ยไม่อยากชมเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยชมกันเองได้ด้วย <laughs> นี่ต้องอัดเก็บไว้ก่อนนะ รู้ไหมจ๊ะก่อนที่หอยทากมันจะมากิน <laughs> สาเหตุที่ต้องอัดเก็บไว้ก่อน เพราะ วันดีคืนดีพี่หอยเข้ามา เขมือบไปหมด เอาขึ้นปกปกคลิปไว้แบบเนี้ย จะให้จะทุกคนจะได้เห็นว่าเออวันที่เราเพาะ เอ่อแก้วมังกรจากเมล็ดเนี่ยมัน มีผล ยังไงบ้าง นี่คือได้ผลละ แต่ทีนี้ดูซิว่า จะมีการเจริญเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้คือแน่นๆแบบนี้เราก็จะต้องแยกเขา ดูเขาแข็งแรงมากเลยนะเนี่ยเออนะ โรยนี่ไปด้วยโรยไว้ในหม่องนี้ด้วยอันนี้ไม่โดนอันนี้ก็ใช่เนี่ย อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรที่เรา สาดไว้เนี่ย แก้วมังกรที่มันเป็นนิ่มๆอ่ะอันนี้แก้วมังกรของน้องเล็กกับบัมให้มานะน้องน้องเล็กกับบัม อันนี้ น้องสาวอาเฮียกับน้องเขย ให้มากิน ให้มาฝากแม่ ในวัน เอ่อเดือนเมวันสงกรานต์ เนี่ย ขึ้นมางอกดีมากเลยเห็นไหม แข็งแรงด้วย แต่ทีนี้ ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยนิยมที่จะเพาะเมล็ด ส่วนมากเขาก็จะ Good morning ได้ยินป้าป้าเรา Good morning แล้วนะ อันนี้ ส่วนมากเขาจะขยายพันธุ์ด้วยการตัดกิ่งมาปักชำนี่ของสาวน้อยนี่เราตัดมาจากตรงนี้ นี่ นี่แก้วมังกรเห็นป่ะ ก็จะต้องทำไอ้นี่ให้เขานะเดี๋ยวเราจะคือต้องทำ ค้างให้เขาเนี่ยอุ้ยนี่อันนี้ยาวจังเลยอ่ะ เนี่ยของสาวน้อยที่ให้มานะเนี่ยหม่องเนี่ยแล้วเราก็ไปปักอยู่แถวนู้นด้วย ตัดอย่างนี้นะตัดอย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย เอาไปปักเอาไปทิ่มตัดปุ๊บทิ่มปั๊บ จะติดง่ายดี นี่ด้วย เห็นปะ เนี่ยแก้วมังกร เฮ้ย โตแล้ว อันนี้คือ นี่ไง ที่เราโรยไว้อันนี้เมล็ดพันธุ์แก่แล้วนะแมงลัก รูดไป โรยลงพื้นดินเลยแต่นี่แปลกใจทำไมยังไม่งอกสักทีนี่ ดิน เป็นกรดเป็นด่างหรือเปล่า คือถ้าดินเป็นกรดเป็นด่างนะเกินไป โรยอะไรก็ไม่ได้ไม่งอกอะ ทั้งที่ เป็นต้นเดียวกันนี่แหละ อันนี้งอกดีดีเห็นป่ะแมงลัก แม่เอ๋ยงามจริงงามเนื้อสิ่งเปรียบเปรย การหาคำใดเอ่ยมาเฉลยคำอ้าง แม่อรชรงามเหมือนกินนอนเยืองร่างยนพักแม่และค้างสวงสล่างเต็งตึง นี่ หวังว่าจะได้กิน เอ่อ มะระจีน มะระจีนเนี่ยเราเพาะไว้หลายหม่องเลยเนี่ย มีหลายหม่องที่แบบว่า ติดลูก เขาไม่ได้ติดพร้อมกันเนาะอย่างว่า จะเอามาทำต้มจืดใส่หมูสับก็ ไอ้ลูกนั้นโตแล้วได้ลูกเดียวอะไรเงี้ย อันนี้เรา เอา ผักชี มาโรยไว้ ไม่บอกหรอกว่า ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวขึ้นมาก่อน <laughs> เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้อ่ะเออ ก็ทดสอบไงถ้าเมล็ดพันธุ์แข็งแรงเดี๋ยวเขางอกไว้เอง นี่ผักชีนะ อืมโรยไว้ อันนี้เป็นกิ่งของ มะตูมแขก มะตูมแขกเนี่ยเป็นอะไรที่ตัดกิ่งปักชำได้หลายคนยังไม่รู้ตัดเอามาทิ่ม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  เอาอันนี้มาวางไว้ด้วยนี่ก็เป็น มะม่วงหาวมะนาวโหฮิวที่เพาะจากเมล็ด นี่ เอาเอาเม็ด แดงๆแก่ๆแกะๆมาแล้วก็มาใส่ๆไว้แล้วก็เอาดินกลบ เราตัดกิ่งไปแล้วให้เขาแตก เยอะๆชอบเพาะเห็นอะไรที่มีเมล็ดพันธุ์ก็เพาะ เพาะไปเรื่อยเปื่อย อันนี้นะ อันนี้คือ นี่ เมล็ดพันธุ์ผักชี รอลุ้น ว่าจะติดไม่ติด เราเป็นคนที่ ปลูกพืชปลูกผัก แบบเข้าใจธรรมชาติ อันนี้ติดแล้ว ไอ้พวกเนี้ยติดหมดแล้วพวกกิ่งมะตูมแขกที่ตัดปักชำนะ มีเยอะแยะไปหมดตัดแล้วมาทิ่ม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 มาไว้ตัดแต่งกิ่งเขาเก็บกิ่งเก็บยอดไปกินกินดีจะตายมะตูมแขก เขาช่วย ขับถ่ายได้ดีมากๆเลย เดี๋ยว เขียวดีไหม วันที่เราถ่ายคลิปนี้ก็คือเมื่อคืนนี้ฝนตกไง ทีนี้คลิปก็จะปล่อยตอนไหนก็ไม่รู้ คืออัดคลิปทิ้ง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 ไว้ในช่วงสถานการณ์นั้นๆณเวลานั้นๆแล้วก็เก็บเอาไว้ เก็บคลิป ถ่ายลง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 แล้วตั้งค่าเอาไว้เฉพาะ หรือ ไม่เป็นสาธารณะตั้งไว้ก่อนอัดไว้ก่อน อัดอัดอัดเก็บ เราจะปล่อยคลิปตอนไหนก็ได้อัดทิ้งไว้ก่อน เจออะไรก็แล้วแต่ที่มัน เอ่อ คือ พืชผักต่างๆที่เราปลูกอ่ะ เพาะ เพาะเสร็จมีการเจริญเติบโต เราก็อัดคลิป ทุกระยะการเจริญเติบโต ทุกขั้นตอน อัดเก็บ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 เอาไว้จะปล่อยตอนไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นบางครั้งนะมันจะมี เอ่อปล่อยคลิปแบบ บ่นว่าเจ็บตานะเราจะบ่นว่าเจ็บตา คลิปทุเรียนที่น้องเอส่งมาให้อ่ะ คลิปนั้นเป็นวันที่เราเจ็บตาข้างขวาเราก็จะบ่นว่า อัดไปเจ็บตาข้างขวาไป ทีนี้วันรุ่งขึ้นเราปล่อยคลิปอีกอันหนึ่งคลิปที่ตัดหญ้าเรียบร้อยหมดแล้ว คลิปนั้นก็ถ่ายไว้นานแล้วถ่ายไว้ช่วงที่เราไม่เจ็บตาใช่ไหมเราก็พูดในคลิปว่าเออเนี่ยเราไม่เจ็บตามาหลายวันแล้วเพราะคลิปนั้นเป็นคลิปที่อัดไว้หลายวันแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะเมื่อวานคลิปทุเรียนใช่ไหมได้ได้รับทุเรียนจากนั้นยังบ่นว่าเจ็บตาอยู่เลย ทำไมมาวันนี้บอกไม่เจ็บตาหลายวันแล้วเอออันนี้เราก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าเราอัดคลิปทิ้งไว้ ใน ณสถานการณ์นั้นๆเราไม่ได้อัดคลิปแล้วก็ปล่อยอัดคลิปแล้วก็ปล่อยนะ อัดคลิปวันนี้ปล่อยพรุ่งนี้เราไม่ได้ทำแบบนั้น เราจะอัดคลิปทิ้ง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 เอาไว้บางครั้งอัดไปเป็นสิบคลิปเลย เออ แล้วก็ทยอยปล่อย คือมีมีเวลาเราก็จะอัดคืออุ้ยตายแล้วเจอพี่หอยพี่หอยพี่หอย พี่พี่หอยนี่อันนี้อันนี้พี่หอย นี่พี่หอยทากเห็นไหมแล้วก็จะมีทากแบบนี้ด้วย เห็นทากแบบนี้ไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ยทากแบบนี้เห็นป่ะ สารพัดทากอันนี้ตระกูลทาก เห็นไหมจ๊ะอันนี้คือเป็นพืชเป็นสัตว์ ไม่มีกระดูกไอตัวเนี้ย อันนี้ อันนี้ก็ เขาสร้าง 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 กระดองกระดูกมาป้องกันตัวเขาเองอันนี้เป็นธรรมชาติ ส่วนตัวเนี้ย มันคนละชนิดกันอะ เข้าใจใช่ไหม เอาไว้นี่ก่อนอะ ปลูกผักแบบปลอดสารไงเราก็จะมีพวกสัตว์ต่างๆมาอาศัยกิน เขาก็กิน เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องกิน เราก็ต้องกินทีนี้ก็ต้องมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น <laughs> อืม ส่วนพวก พี่ยูอ่ะ พี่ยูก็ให้สังเกตดีๆนะเดี๋ยวเราจะเอ่อสังเกตว่าอะไรบ้าง ตื่นเช้ามา เคยป่ะมีใครเห็นมั่ง ตื่นเช้ามาอ้าวทำไม บัญชีรอง ที่ที่ทำไว้หลายช่องนะคนที่ทำหลายช่องนะ สำหรับคนทำหลายช่อง น่าจะมี ปรากฏการณ์เหมือนเรา ตื่นมา บัญชีรอง ล็อกเอาท์ออกหมด ล็อกเอาท์ออกหมดเลย มีกี่ช่องล็อกเอาท์หมด เหลือแต่ช่องหลักช่องเดียวที่ยังอยู่ เราก็เอ๊ะ ทำไม บัญชีรองล็อกเอาท์หมดเลยอ่ะ เราก็เลยเข้าไปใหม่เพิ่มใหม่ ปรากฏว่าพอไปกดเพิ่มบัญชี รองอ่ะสองสามสี่ห้าของเราอ่ะมันบอกว่า มีบัญชีอยู่ในอุปกรณ์นี้แล้วอ้าวแสดงว่าอะไรแสดงว่ามัน มีการปรับปรุงแก้ไขของพี่ยูเขาแน่นอนเนี่ยเราก็ไปปิดเครื่องบูตใหม่ แล้วก็เปิดใหม่เอ่อกลับกลับมาหมดเลย บัญชีรองกลับมาหมดเลย เนี่ยแหละที่เราอยากจะบอกว่า ในขณะที่พี่ยูเขามีการปรับปรุงแก้ไข มันก็จะมีผลต่อช่องพวกเรานะ เออ ช่องอาจจะถูก ปิด ปิดกั้นการมองเห็น เนื่องจากมีการแก้ไขอัลกอริทึม คือถ้าเขาทำอะไรก็แล้วแต่มันมีผลต่อช่องพวกเราทั้งนั้นน่ะเราไม่ต้องไปซีเรียสมากเหมือนตอนนี้เห็นป่ะมีใครสังเกตเห็น เห็นเอ่อ short video มั้งไง พอดีเราเป็นคนที่เล่น เล่นในคอม เล่นในคอมนะเราถึงได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของ short video เราก็ยังงงเนี่ยตอนนี้ short video จะเห็นเอ่อมีการจัดวาง ตำแหน่งข้อความ like dislike อะไรฮะเห็นป่ะ อยู่ด้านขวามือหมดเลย อยู่ด้านขวามือหมดเลย คอมคอมเมนต์ พอไปคอมเมนต์ปุ๊บมันก็แยกแล้วแบ่ง section แล้ว ใช่ป่ะ หลายคนน่าจะสังเกตนะถ้าเล่นในคอมอาจจะจะรู้ ส่วนมากเราไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับใน การเล่นอะไรในโทรศัพท์มากเท่าไหร่ต้องคนที่เขา เล่นเป็นอาชีพอ่ะใช้มือถืออ่ะเล่นอย่างเดียวเลย ซึ่ง เวลาเราไม่รู้ว่าจะไปดูตรงนู้นตรงนี้ทำอะไรในมือถือเราไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ เราก็ต้องไปถามคนที่เขาเล่นอยู่ในโทรศัพท์อ่ะเล่นในมือถืออ่ะเห็นป่ะ ความรู้มันก็แตกต่างกันไป ความรู้ความถนัดความสามารถมันแตกต่างกันไป เราจะถนัดในเล่นในคอม เพราะเรามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพดวงตา เราไม่ค่อยอยากจะจ้อง โทรศัพท์มาก แล้วก็ short short วิดีโอ บางช่องบางช่องนะ short วิดีโอบางช่องนะ ลืมถูกเกี่ยวลิงก์ไปก็มีลงคลิปไปไม่มีใครเห็น เฮ้อ ไม่มีคนเห็น เออ อันนี้คือเป็น ระบบ การจัดการของ เอ ไอ เขานะที่เราจะบอกย้ำเสมอว่า พวกเราเนี่ย ทำช่องเนี่ย เอ ไอ อ่ะ เป็นคนจัดการ เอ ไอ จะเป็นคนประมวลผลทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเข้าไปดูใน Analytics แล้วจะรู้ เขาจะบอกนู่นนี่นี่นั่นคนที่จะมาดูเรานะอายุเท่าไหร่กราฟต่างๆจะโชว์ขึ้นมาไปดูซิไอ้พวกข้อมูลวิเคราะห์ต่างๆ เดือนนี้เดือนนี้วิดีโอ วิดีโอนี้ มียอดดูเท่าไหร่ นาทีเฉลี่ยแล้วมีคนดูกี่นาที เอ่อคลิปนี้มีเหรียญขึ้นเท่าไหร่ อะไรแบบเนี้ย ไปดูในข้อมูลวิเคราะห์ Analytics มันมีอะไรที่ต้องแก้ไขอีกเยอะแยะแต่แปะเป็นลมแก้ไขอย่างต่อเนื่องและแก้ไขไปเรื่อยๆ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องเปิดสร้างรายได้ก็อัดคลิปไปนะจ๊ะสำหรับคนรักการปลูก อัดคลิปเอาไว้ดูในตอนแก่เฒ่าชราก็ได้แต่ในขณะที่เราอัดคลิปพี่ยูเขาก็จะได้เงินไปด้วยไง ใช่ไหม มันจะไม่ ไม่เป็นธรรมกับคนที่เขา อัดคลิปสร้างคลิปมาเพื่อเปิดสร้างรายได้เราถึงต้องบ่นไง บางคนที่ขายช่องนะขายช่องนะนี่เรื่องซื้อขายช่องนี่ต้องระวัง คือหลายคนไม่รู้จริงๆคืออันนี้ไม่ได้ไปว่าอะไรว่าเขาโง่อะไรนะ คือเขาไม่รู้อย่าไปว่าเขาโง่ คือคนไม่รู้ไม่ได้โง่ เขาเห็นเขาเห็นพันซับใช่ไหมมีคนเอามาขายแล้วให้กดลิงก์เข้าไปดู ต้องเข้ากลุ่มนะต้องเข้ากลุ่มพวกเนี้ย เขาบอกว่าเสนอขายเนี่ยช่องเนี้ย เสนอขายเอ่อสองพันบาทสองพันบาทนะ พอกดลิงก์เข้าไปดูปุ๊บ เขาเห็นมีโฆษณาวิ่งเข้าเฮ้ยนึกว่าผ่านกดแล้ว <laughs> พันพันนิดๆเองพันซับนิดๆเอง ต้องไปดู Analytics ขอเขาดู Analytics นะ เขาแต่มันก็ปลอมกันได้อีกอะทำเองเหอะจริงๆบอกตรงทำเองเถอะ ทำเองเถอะอย่าไปซื้อช่องเลยเพราะมิจฉาชีพมันเยอะ หลายคนก็ไม่รู้เห็นกดเข้าไปลิงก์ปุ๊บวิตายแล้วมีโฆษณาเข้าแล้วแสดงว่าผ่านกด หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงนะสิไม่ใช่ หนึ่งพัน ซับมาอย่าไปดีใจจริงๆ ไปดู Analytics ต้อง สี่พัน ชั่วโมง เพราะเดี๋ยวนี้พี่ยูอ่ะ คนที่มาเปิดช่องใหม่ๆนี่ลงคลิปไปเดี๋ยวก็มีโฆษณาวิ่งเข้าแล้ว เขาก็จะได้กินกับสปอนเซอร์เท่านั้นแต่เจ้าของช่องไม่ได้ไม่ได้ตังค์เพราะยังไม่ผ่านกฎเข้าใจใช่ป่ะแล้วก็ไม่มีใครรู้อีกว่าสปอนเซอร์กับพี่ยูเขาแบ่งกันคนกี่เปอร์เซ็นต์ไม่มีไม่มีใครอ่ะรู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้เขาแบ่งให้เราเท่าไหร่ก็ไม่รู้ทุกวันนี้พวกเราที่เปิดสร้างรายได้แล้วผ่านกฎมาได้ หนึ่งพัน สี่พัน ชั่วโมงได้นี่ก็คือเราได้เหรียญมันขึ้นจากอะไรรู้ไหมส่วนมากโฆษณาที่กดข้ามไม่ได้แล้วโฆษณาที่กดข้ามไม่ได้เนี่ยแบ่งสามคนเลยนะแบ่งสปอนเซอร์แบ่งพี่ยูแล้วแบ่งเรานะแล้วคิดดูเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่อ่ะแต่ฟังดีๆนะถ้าพวกเราแบบไม่ซีเรียสเราก็สามารถเก็บกินเหรียญไปเรื่อยๆโดยการลงคลิปลงคลิปให้บ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้ถ้ามีเวลาเออเก็บเหรียญเก็บเหรียญสะสมเหรียญของเราก็สะสมเหรียญอยู่สามช่องนี่แหละสะสมไปเรื่อยๆลงคลิปไปถ้า <coughs> เจ็บตามีมีปัญหาสุขภาพลงคลิปสั้นติดธุระไม่ว่างไม่สะดวกลงคลิปสั้นทุกวันนี้ก็ยังสงสัยช่องต้อมปลูกผักรักกินเองเออต้อมต้อมปลูกผักกินเองไปดูเหอะ sub ไม่รู้มาจากไหนแต่ดูยอดวิวสิมันไม่ balance กันนะฮะเท่ากับตอนนี้เราถูก motivation จาก sub จากวิวนะถ้าเป็น short video วิวเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมบ้าบอคอแตกมากเลยคลิปบางคลิปมันไม่น่าจะแบบมีคนดูเยอะอย่างหอมแบ่งของเราตอนนี้สองแสนกว่าเข้าไปแล้วมายังไงมายังไงอะ short video อะบางอันก็ไม่มีคนเห็นทีนี้ถ่ายคลิป short video ซ้ำในในช่องเดียวกันดีนะที่เรามีหลายช่องเราชอบทดสอบทดลองเพื่อที่จะดูว่าระบบของพี่ยูมันเป็นยังไงห้าปีนะปีนี้ยี่สิบแปดพฤษภาปีนี้เราทำมาห้าปีนะเราทำมาห้าปีเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของระบบ YouTube เยอะแยะตะแปะเป็นลมลองดูนะพวกเรานะลองดูว่าถ้าวันใดวันหนึ่งสมมติวันใดวันหนึ่งเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วอ่ะสังเกตว่าเหรียญมันจะขึ้นไหมเพราะฉะนั้นทำต่อไปทำต่อไปลงคลิปไปเรื่อยๆลงคลิปไปเรื่อยๆแล้วสังเกตว่าเหรียญมันยังขึ้นอยู่ไหม ถ้าเศรษฐกิจดีแล้วเหรียญมันไม่ขึ้นตาม ทั้งที่ยอด sub เยอะแล้ว ยอดวิวก็เยอะตามมา อันนั้นคือมีการแก้ไขอัลกอริทึมในการแบ่งรายได้ให้กับสมาชิก ให้กับ partner อย่างพวกเรา พวกเราเป็น partner partner คือหุ้นส่วน เข้าใจใช่ไหม รายได้ต่างๆเขาจะต้องแบ่งให้หุ้นส่วน แล้วพี่เขาก็จะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ แนะนำอันนั้นแนะนำอันนี้ให้เราทำ Super Thanks Super Chat เพื่อที่จะให้ไปหารายได้เพิ่มจากสมาชิกคนที่กดติดตามเรา เราไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ เราไม่ใช่ดารา เราไม่ใช่พวกคนมีชื่อเสียงอะ แล้วใครมันจะมาสนับสนุนเงินให้เราอ่ะ ใช่ป่ะ เราไม่อยากจะเอาเปรียบ เอาเปรียบสมาชิกคนที่กดติดตามเราเพราะรักชอบเรา ชอบสไตล์การพูดการจาของเราห้าวๆห้วนๆ นี่แหละ เราไม่อยากจะให้พวกเขามาเสียเงินกดดงกดดาวให้นู่นให้นี่จะต้องเบียดเบียนเงินเขาอีกอ่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่เป็นคนมีชื่อเสียงดารานักร้องนักแสดงพวกแฟนคลับเขายินดีที่จะให้ใช่ไหมกดดาวให้ส่งเงินให้ สนับสนุนให้อะไรแบบนี้ อืม เราไม่อยากจะเอาเปรียบพวกสมาชิก หรือผู้ติดตามเพื่อนๆเราที่เขาชอบมาดูช่องเราอะไรเงี้ย ทุกคนน่ะ เขาจะชอบคนที่พูดจาเพราะ พูดจาอ่อนหวาน ใช่ไหม โดยธรรมชาติแล้วอ่ะเขาไม่ชอบหรอกคนที่พูดจาห้าวๆห้วนๆอย่างเรา มันก็ต้องแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน รสนิยมก็แตกต่างกันไป ไม่มีอะไรวันนี้เราก็มาแพร่มแพร่มพร่ำพร่ำมาอัปเดตแล้วก็มาบ่นๆพี่ยู ถ้าใครต้องการที่ จะเติบโตอย่างรวดเร็วจะต้องมีทีมงานนะ จะต้องมีทีมงานอะ ทีมงานตัดต่อทีมงานโปรโมทวางลิงก์อะไรแบบนี้คนธรรมดาอย่างเราถ้ามีทีมงาน โปรโมทช่อง ทีมงานที่ เอ่อเก่งมากๆเลย ถามว่าต้องเสียเงินเท่าไหร่ เราต้องเสียเงินให้เขานะ อยากดังใช่ไหมช่องนี้ชฎาพรนี่อยากดังมากเลยทีนี้ทีมงานก็จะมาเลย มีคนมาถ่ายให้เราเราปลูกนู่นปลูกนี่แล้วมีทีมงานมาถ่ายให้เรามาตัดต่อคลิปให้เราตัดต่อตั้งแต่ที่เราเพาะเริ่มเพาะเมล็ดจนแบบว่า เอ่อโตเก็บเกี่ยวอันเนี้ยจะมีทีมงาน เราจะต้องแบ่งรายได้ให้ทีมงานนะ เออ เห็นป่ะพวกหลายๆคนที่ดังๆอ่ะช่องดังเขามีทีมงานทั้งนั้นแหละ มันจะต้องมีทีมงาน สำหรับพวกเรา ทำเองไม่ต้องแบ่งใคร <laughs> แล้วถึงมันจะได้น้อยแต่ไม่ต้องแบ่งใครเลยสักคนหนึ่งใช่ป่ะ เออเนี่ยเดี๋ยวว่าจะมาทำคลิปเก็บยอดมะตูมแขกอีกเนี่ยนะยอดอ่อนๆนี่ พวกเราทำเองอ่ะแล้วก็เก็บกินของเราเองไม่ต้องแบ่งใครเลยนะถึงเวลานะวันที่ยี่สิบสองนะเขาก็โอนเงินเข้าบัญชีแล้ว ใช่ป่ะ แต่แต่ต้องให้ถึงร้อยเหรียญนะจ๊ะ เออ ทีนี้เราก็แบบสะสมเหรียญไปเรื่อยๆสองช่องก็สะสมเหรียญไปเรื่อยๆนะพอถึงครบร้อยเหรียญเดี๋ยวมันก็โอนเงินเข้าบัญชีให้เรา ทีนี้มันจะถึงเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกที <laughs> วิ นี่ ติดดอกแล้วนะ ดูสิติดดอกแล้ว เอ่ออันนี้เป็นกิ่ง เดี๋ยวก่อนใช่กิ่งปักชำเปล่า ถั่วถั่ว ถั่วม่วง ถั่วแดงถั่วไรซ์เบอร์รี่ของน้องจี๊ดนะเนี่ยต้นเนี้ย เนี่ยเขาชอบน้ำหมักจริงๆนะ ชอบน้ำหมัก เนี่ยเอาน้ำหมักมาสาดสาดใส่ใส่อันนี้เป็นอะไรจ๊ะอันนี้เพาะจากเมล็ดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูสิ อึบอันนี้ก็เพาะจากเมล็ด โอ้นี่ รากลงมาหากินแล้วนะ ต้นยอที่เพาะจากเมล็ด ไปแล้วฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยจ้าทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ ทุกช่องเลยให้ความรู้ใหม่ๆด้วย หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้สวัสดีน้องบีสวัสดีน้องบีก่อนนี่อันนี้ขมิ้นขาวน้องบีโตดีนะเดี๋ยวเราจะต้องหาที่ให้น้องบีละ ไปขยายต่อขมิ้นขาวกินอร่อยมาก ไปดูที่ช่องแม่บีปลูกผักนะทุกคน ช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาเนี่ยไปดูนะมีความรู้เขาให้ความรู้นะ หลายคนในปลูกต้นไม้ผักเผือกนี่งามเลย นี่น้องบีอ่ะไปดูไปดูต้นไม้ของน้องบีก่อน งามมาก พืชผักต่างๆที่น้องบีปลูกอ่ะไปดูเหอะงามแล้วดินให้สังเกตดินน้องบีนะ เวลาขุดขุดปลูกนู่นปลูกนี่ให้สังเกตดินดีๆนะดินดำดินแบบธาตุอาหารดีมากเลยอ่ะ ดินดีจะต้องดินสีดำๆแบบเนี้ย เนี่ยดินมันจะต้องแบบดำๆคือจะหมักยังไงก็แล้วแต่สีดินจะต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่แบบดินแดงๆไง เข้าใจใช่ไหม ไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าโตอีกหน่อยก็จะลองแยกออกมานะ ใช้นิ้วงัดออกมา เดี๋ยวขอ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 ดูใกล้ๆหน่อยนะ ว่าจะไปว่าจะไปขอดูหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน ขอดูต้นนี้หน่อย นี่ เออ ต้นกล้า ต้นกล้าของแก้วมังกร ไปดีกว่า <laughs> งานเยอะ สู้ไปด้วยกันเด้อทุกคน แค่นี้นะ